สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนค่ะแดดบ้านยายอ้อยเพิ่งจะเห็นบ้านยายอ้อยฝนตกค่ะเพื่อนเพื่อน ฝนตกแห้งๆค่ะเมื่อคืนเนี่ย ท้องฟ้าเป็นอัน เป็นก้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าแดดออกมาแล้วแต่แดดแล้วก็เดี๋ยวครึ้มฝนอีกมาอีกแล้วค่ะ แต่ว่าขี้ฟ้าบ่ทันแจ้ง <laughs> ขี้ฟ้าเป็นก้อนๆอยู่ อ่ะยายอ้อยหาเพื่อนไปยายอ้อยหาเพื่อนบนฟ้าอีกแล้วจ้ะ ฟอฟังยาวยายอ้อย ฟอม่วง ยายอ้อยจะหาเพื่อนๆไปเบิ่งต้นบุกค่ะต้นบุกของยายอ้อยที่มันบานดอกนะคะเพื่อนๆบานดอกขอดอกมันยุบมันก็จะเป็นหน่วยเป็นอันนี้ค่ะไปยายอ้อยกลับกองให้เบิ่ง แล้วกลับกองให้เบิ่งเด้อจ้ะ ไปค่ะเพื่อนๆบนป่ากันนู่นค่ะ ยายอ้อยบ่ได้ไปให้จ้ะเพื่อนๆมันในฝนตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยยางค่ะนี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆ มันเป็นดอกนะคะเพื่อนๆยายอ้อยเคยมาตอนมันเป็นดอกยายอ้อยเคยมาทายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่พอดอกมันยุบมันก็อีขึ้นนี่จ้ะ เห็นบ่ค่ะ เป็นหน่วยเนาะยายอ้อยเอาไปเพาะลงเบิ่งจ้ะเพื่อนๆมีเกิดมา นี่ค่ะ นี่ต้นนี้ก็อ่อนๆอยู่ค่ะเอาไปแกงได้อยู่นี่ แต่ว่าปีนี้ เกิดบ่ค่อยหลายจ้ะเพื่อนๆนี่ต้นบุกของยายอ้อยนะ เกิดบ่ค่อยหลายจ้ะเดี๋ยวเอาจากอันนี้ให้เบิ่งกัน นี่ค่ะต้น ต้นข้าว ค่ะเพื่อนๆมาเบิ่งดอกบุกต้นบุกนะคะเนาะ อันนี้เขาเอิ้นมากแล้วเนาะเดี๋ยวอ้อยเอาตัวนี้นะคะไปเพาะลงเบิ่งมันอีกเกิดบ่ มากสุกนะคะเพื่อนๆ งามบ่คะเพื่อนๆงามเนาะ นี่จ้ะ งามงามดีค่ะ เดี๋ยวอ้อยไปเบิ่งเดี๋ยวมาทางนั้นก่อนทางนี้มันแดดพอดีแดดออกมาพอดีจ้ะเพื่อนๆ งามงามเลยค่ะเพื่อนๆนี่ บางคนเพิ่นว่าเป็นสมุนไพรเนาะแต่ยายอ้อยบ่รู้จักหรอกแต่ว่ายายอ้อยเคยกินแต่อันนี้ค่ะเอาอันนี้ไปแกงแล้วก็เคยกินห้วงค่ะ พูดเอาห้วงอยู่ใต้ดินนะคะเพื่อน ไปต้มไปนึ่งเห็ดของหวาน นี่ยายอ้อยจะไปเพาะลงเบิง เห็นไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อยกลับไปก่อน นี่ค่ะ อ้อยจะเอาไปเพาะเพาะลงเบิงว่ามันจะเกิดบ่จ้ะเพื่อนๆนี่ค่ะอีกหนอหนึ่ง กำลังหนออ่อนๆค่ะ นี่อันนี้เอาไปแกงได้ค่ะแกงใส่หยังก็ได้ค่ะใส่ไก่ใส่เนื้อใส่หมูใส่หน่อไม้ใส่เห็ด งามเนาะค่ะเพื่อนๆฝนจะมาอีกแล้วค่ะคืมแล้วไหมเนี่ย สวยงาม พอดีมันขาเศร้าอันนี้ อ้อยเลยหายพอขนาด อ่า เดี๋ยวอ้อยให้เพื่อนมึงมอมอ ตอนเขาเป็นดอกอย่าอ้อยเคยมาทายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่เด้อค่ะเพื่อนเพิ่นเป็นดอกนะดอกบุกนะอันนี้อันนี้เป็นดอกแล้วเขาก็มาเป็นอันนี้อย่าอ้อยเอิญมากเนาะ พอดอกมันยุบมันก็เป็นมากแบบนี้ขึ้นมาค่ะวันนี้มากมันสุกแล้วจ้ะ ค่ะ อีพื้นดินแค่ต้นเข้า เอ้ยเอาอันนี้ค่ะนี่แหละ จะเม็ดสุกไปเพาะลงเบิงค่ะมันอีกเกิดบ่ จ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆ <laughs> นี่อ้อยหาเพื่อนๆมาชม มากบุกต้นบุกเนาะ จ้า